สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ ผมเลือกไปที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบคุ่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิเทส คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันกับทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังของทางด้านโบคุ่มนะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 4 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติ 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบคุ่มนะครับ อยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับ โบคุ่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาม่า ผลคือโบคุ่มเปิดบ้านชนะไป 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังของทางด้านวินเทจ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านวินเทจนะครับ อยู่ที่รายนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับวิเทสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลอมเมล ผลคือวิเทสเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม วันนี้จากการที่โบคุ่มต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิเทส ผมยังมั่นใจว่าโบคุ่มยังดูดีกว่า ผมขอฟันธงว่าโบคุ่มสามารถเปิดบ้านชนะทางวิเทสได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเวโรน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมเดน่า คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังของทางด้านเวโรน่านะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 7 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเวโรน่านะครับ อยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับ เวโรน่าบุกไปเยือนวีตุสเวโรน่าผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมของทางด้านโมเดน่านะครับ พวกเขาชนะ 10 เสมอ 4 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโมเดน่าอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านเอซีมิลาน ผลคือโมเดน่าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 5-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านเวโรน่านั้นค่อนข้างดูดีกว่า วันนี้จากการที่เวโรน่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมเดน่าผมขอฟันธงว่า เวโรน่าสามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแฮร์ธ่า เบอร์ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 01:20 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 9 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูเบกผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านลิเวอร์พูลอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทางด้านไมนซ์ 05 ผลคือลิเวอร์พูลบุกไปชนะด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ TDEDKICK.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ